สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนกับดิฉันเบญจรัตน์ฉลองธนเดโชค่ะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันปัญหาของเด็กและเยาวชน ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ และถูกทำร้ายร่างกายนั้น ก็ยังมีให้เห็นกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลควรที่จะมีหน้าที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะในอีก สาม ปีข้างหน้า ประเทศไทยของเราก็จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว ทางรัฐบาลเองควรจะมีการบูรณาการในเรื่องการเรียนการสอน สิทธิเด็กและสตรีรวมไปถึงเรื่องกฎหมายด้วย ควรที่จะรีบดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะคะ แต่ดูเหมือนว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานั้น รัฐบาลเองจะมีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องอาเซียนน้อย จนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยทราบถึงว่าอาเซียนนั้นคืออะไร และอาเซียนนั้นมีประโยชน์อย่างไรกับประเทศไทยของเราค่ะ ในวันนี้นะคะทางรายการก็จะพาไปชม พิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ผู้ทำงานด้านเด็กอาเซียน ว่าด้วยเรื่องการดำเนินงานตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กครั้งที่หนึ่งค่ะ
Raise our flag high, sky high, and rest the pride in our heart. A S E A N, we are born as one, looking outward to the world. For peace our call from the very start, and for prosperity to run. We dare to dream, we dare to share together for A S E A N. We dare
We are talking about uh, ten countries of
ค่ะช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะ ช่วงหน้าเราจะไปฟังเสียงของดรสายสุรีจุติกุล คณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ พูดถึงเรื่องปัญหาของเยาวชน และฟังเสียงของนายศักดิ์ชัยธาราธาน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดช่องนนทรีย์พูดถึงการเตรียมการเรียนการสอนเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีก สาม ปีข้างหน้าค่ะ
รับน้ำเพิ่มไหมคะ
ครับ
เธอรักคุณแล้วครับ แล้วก็อยากเห็นคุณไปนานๆ
นี่คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่ประเทศไทย ต้มยำกุ้งเราอร่อย แต่ทำเอง กินเอง จ่ายเองได้เองก็ดี <laughs> อยากกินมา โอเคไหม อ่ะนั่นไง อยากกินด้วย เชิญ <laughs> ปะเชปะเช และทุกคนไม่ได้มามือเปล่า มีตำบักหุงเฝอโรตีบักกุเตและอีกเพียบ เกิดการซื้อขาย แลกเปลี่ยน กลายเป็นตลาดขนาดใหญ่ เงินสะพัดหมุนเวียน เศรษฐกิจเติบโต วันดีคืนดี เพื่อนบ้านเดือดร้อน ต่างช่วยเหลือดูแลกัน รวมสิบชาติเป็นหนึ่งประชาคม เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของชาวอาเซียนทุกคน ขอต้อนรับการประชุมสุดยอดอาเซียนกลับสู่บ้านเกิดณประเทศไทย
อนุสัญญาสิทธิเด็กเนี่ยครอบคลุมทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเด็ก เพราะฉะนั้นแต่ละมาตราที่เขามีอยู่ในอนุสัญญาสิทธิเด็กเนี่ยสำคัญทั้งนั้น แต่ที่เราอยากจะเน้นมากๆอาจจะมีอยู่ สามสี่ เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องความรุนแรงต่อเด็ก ซึ่งมีเพิ่มมากขึ้น ความรุนแรงที่ผู้ใหญ่กระทำต่อเด็กทางกายวาจาเพศ การทุบตีการทำโทษ นะคะ อันนี้เราก็จะคุยกันให้มากขึ้นว่าวิธีการจะป้องกัน และแก้ไขเนี่ยควรจะทำยังไง เรื่องที่สองที่อาจจะต้องดูแลก็คือเรื่องตัวบทกฎหมายต่างๆที่เราออกไว้เยอะแยะ เรื่องถัดไปซึ่งนั้นไม่แน่ใจว่าเขาจะพูดถึงหรือไม่ คือเรื่องคุณภาพของเด็ก เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องการศึกษาทั้งในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัย ที่เด็กโดยเฉพาะเด็กไทยนี่มีตัวเลขชัดเจนที่ว่าคุณภาพตกต่ำ ทั้งคุณภาพเชิงปัญญา สติปัญญา คุณภาพเชิงอารมณ์การพัฒนาเชิงอารมณ์ พัฒนาทางกาย ตกต่ำหมดเลย นะคะทีนี้เราก็ไปคิดว่านี่คือหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการเท่านั้นแต่ฉันคิดว่าไม่ใช่ เป็นหน้าที่ของประชากรทุกคนตั้งแต่เป็นพ่อแม่ เรื่อยไปจนถึงผู้ที่ ดูแลเด็ก ทั้งกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงพัฒนาสังคม กระทรวงแรงงาน นะคะ ไปจนถึงกระทรวงสาธารณสุข เหล่านี้เป็นต้นเนี่ย เราคงจะต้องมาคิด ใหม่ทำใหม่ เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของเด็กของเรา มันมันมีตัวชี้วัดเยอะแยะ ทั้งในต่างประเทศและในประเทศไทยที่ ที่เด็กเราตกต่ำลงไป แล้วเราจะไปสู่ประชาคมอาเซียนพูดไปเถอะ พูดให้ตายไปเถอะ ถ้าเด็กไม่มีความเป็นเลิศนะคะ เด็กไม่ฉลาด ชาติเราไม่เจริญหรอก แล้วเราจะไปสู้ใครก็ได้ พร้อมหรือไม่พร้อมก็ต้องเข้า มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราไม่พร้อมแล้วเราไม่เข้า แต่เราจะทำให้พร้อมมากกว่านี้ได้ยังไง ปัญหาสังคมเกิดขึ้นจากเด็กเยอะมากเลย แล้วเราไปโทษเด็ก อย่าโทษเด็กนะคะ เด็กเป็นอย่างนี้เพราะผู้ใหญ่ เราเลี้ยงดูไม่ถูกต้องอ่ะ เราดูแลไม่ทั่วถึงอ่ะ แต่อย่าไปห่วงเรื่องเตรียมตัวเข้าอาเซียน เตรียมตัวเป็นประเทศไทย ที่มีคุณภาพให้มันได้ก่อน แล้วมันเดินทางมันเอง ไม่มัวแต่เตรียมตัวเข้าสู่อาเซียน แต่ปะโถเอ้ย ต้นไม้หน้าบ้านยังไม่รู้จักชื่อเลย แล้วจะพูดถึงคุณภาพได้ไง ใช่ไหมคะ เราไม่มีการเยียวยาเด็กเพียงพอ เด็กเรียนไม่ได้ เราก็ไม่ได้ช่วยเด็ก เราก็บอกสอบตก ไม่รู้เรื่อง โอเค ผ่าน ถูกไหมคะ เราไม่เยียวยาเด็กอะ หมอเนี่ยเยียวยาคนไข้นะ แต่ไม่ยักกระสอนคนไข้ ครูสอนหนังสือนะ แต่ไม่สอนเด็ก เด็กไม่รู้เรื่องก็ไม่พยายามอธิบาย มันก็เรียนต่อไปเรื่อยๆๆๆๆด้วยความไม่รู้สะสม ความไม่รู้สะสมเนี่ย เป็นอันตรายมากเลย ก็คือพอจบแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง จะพูดเรื่องพ่อแม่ก็ได้ เราเรียนหนังสือสิบสองปี บวกอีกสี่สมมติว่าอยากได้ปริญญาตรีสิบหกปี ถามว่าเราเรียนเป็นวิธีเป็นพ่อแม่ที่ดีกี่ปี ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็เป็นพ่อแม่ตามยถากรรม เช่นเดียวกัน นึกเอาเอง นึกว่าเราเราเรียนจากพ่อแม่เรา อะไรที่เราดูพ่อแม่เราไม่ชอบเราก็ไม่ทำ ถ้าเราชอบเราเออไอ้นี่ดีเราทำ แต่มันมีศาสตร์ละ และศิลปะ ว่าโดยการเป็นพ่อแม่ที่ดี ศาสตร์ละนี่ก็ไม่ไม่สอนต่อกัน ศิลปะก็ไม่สอนต่อกัน เป็นครูก็เป็นทั้งศาสตร์ละและศิลปะ ต่างกันยังไง ศาสตร์ละเนี่ยคือวิชาการเหมือนกับพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ เหมือนตำรากับข้าว เขาจะบอกชั่งตวงวัดน้ำตาลเท่านี้ เกลือเท่านี้อะไรต่ออะไร เป็นตำรา มี แต่ศิลปะคือต้องเอามาทำแล้วฝึก มันถึงจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวที่ดีเนี่ยจะไปสู้ใครเขาอะ ก็เรายังสู้ตัวเราเองไม่ได้เลย
ผม นายศักดิ์ชัยธาราธาน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดช่องนนทรีย์สำนักงานเขตยานนาวากรุงเทพมหานคร กิจกรรมที่เกี่ยวกับอาเซียนนะครับของโรงเรียนวัดช่องนนทรีเราได้ทำในสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือ ทำตามนโยบายของคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับโดยท่าน รองทยาทีปสุบรรณ นะครับในส่วนที่สองก็คือ ในส่วนของโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรม เพิ่มเติมจากนโยบายของกรุงเทพมหานคร ในการจัดการเรียนการสอนนะครับของโรงเรียนเราก็จะมีครูฟิลิปปินส์นะครับเข้ามาสอนในวันจันทร์อังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับโดยให้เด็กได้เรียนตั้งแต่ชั้น ประถมปีที่หนึ่งถึงประถมปีที่หก แล้วก็มี กิจกรรมนะครับตอนเช้าที่หน้าเสาธง ให้กับนักเรียนแล้วก็ในวันพุธ เวลาเที่ยงสิบห้าถึงเที่ยงสามสิบ ก็จะเป็นครูฟิลิปปินส์นะครับมาจัดกิจกรรม ให้กับเด็กนักเรียน
สอนภาษาอะไร
สอนภาษาอังกฤษครับ
ครับแล้วของอีกประเทศหนึ่งสอนภาษาอะไร
อีกประเทศหนึ่งก็จะเป็นภาษาจีน
อ๋อมีสอนสองภาษาเลย
นะครับ ครับ
กิจกรรมหน้าเสาธงเนี่ยมีอะไรบ้าง
กิจกรรมหน้าเสาธงก็จะมี ภาษาอังกฤษ วันละคำนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตอนเช้าก็จะมีเด็กนักเรียนนะครับซึ่งเป็นผู้นำเป็นเด็กที่มีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษก็จะมานำ เสนอภาษาอังกฤษวันละคำที่หน้าเสาธงก็สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนอกจากนี้ก็จะมีมีห้อง นะครับห้องอาเซียนนะครับที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ให้กับเด็กนักเรียนได้เข้าไปศึกษาหาความรู้เช่นก็จะมี หนังสือที่เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ สิบประเทศในอาเซียนนะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้รายละเอียดของแต่ละประเทศนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ โทรทัศน์นะครับมีคอมพิวเตอร์เพื่อให้เด็กเนี่ยได้สืบค้น จากทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับซึ่งก็จะอยู่ในห้องอาเซียนเหมือนกันแล้วก็จะในหนึ่งสัปดาห์ก็จะมี วันหนึ่งนะครับที่จะให้ครูเนี่ยคุยกับนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยใช้คำง่ายๆ นะครับตอนนี้ก็กำลังจะเริ่ม เริ่มในในประมาณเดือนพฤศจิกา นะครับตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาไปเปิดภาคเรียนเนี่ยก็จะให้ครูนะครับกับนักเรียนเนี่ย พูดภาษาอังกฤษเวลาเจอกันก็ทักทายกันนะครับจากเดิมที่เป็นภาษาไทยก็จะทักทายเป็นภาษาอังกฤษนะครับเช่นพูดคำว่า ฮัลโหล นะครับหรือ good morning นะครับในตอนเช้าเวลาเราเจอกันก็ good morning ลักษณะนี้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเรา เราเริ่มนะครับเราก้าวดีกว่าเราเราไม่ทำอะไรเลยนะครับผมยังคิดว่าวันนี้เราช้าไปนะครับเราช้าไปนิดหนึ่งซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยเขาเขานำเราไปค่อนข้างมากแล้วเท่าที่ดูจากข่าวดูจากสื่อหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้นะครับแต่ละประเทศเนี่ยเขา เขาให้ความสำคัญตรงนี้มากแต่ของเราเนี่ย
เพิ่งเริ่มใหม่
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะของเราของ กทมเนี่ยนะครับเราเรารู้สึกว่าเราเริ่ม ค่อนข้างช้าเป็นสักนิดเพราะฉะนั้นตรงนี้ แต่ละโรงเนี่ยผมว่าไปไม่พร้อมกันแล้วก็ไม่เท่ากันนะครับโรงเรียนที่ที่มีความพร้อมมากกว่าก็จะไปได้ดีกว่าโรงเรียนที่วางแผนตรงที่เตรียมการไว้ได้ดีเขาก็จะไปไปได้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะโรงเรียนที่เขา เป็นเอกชนนะครับหรือโรงเรียนที่เขา สังกัด คาทอลิกอะไรพวกนี้นะครับเขาเขาจะเก่งภาษาอังกฤษแล้วเขาจะไปได้ดีกว่าอยากจะฝากให้ทางรัฐบาลเนี่ย ช่วยเป็นกระบอกเสียงนะครับช่วยทำเรื่องการประชาสัมพันธ์เนี่ยไปยังพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ย ให้มากๆนะครับให้เขามีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับในภูมิภาคเกี่ยวกับอาเซียนนะครับว่าในอาเซียนของพวกเราที่อยู่เนี่ยมันมันมีความสำคัญยังไงแล้วเราจะต้องทำยังไงนะครับเพื่อเข้าสู่อาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับแล้วเมื่อถึงวันนั้นเนี่ยทุกคนก็จะ มีความรู้นะครับมีเวลามีคนต่างชาติมาบ้านเราเนี่ยแล้วเราจะพูดกับเขายังไงเขาต้องการอะไรนะครับแล้วเราจะทำยังไงถ้าวันนี้เราไม่เตรียมความพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยแล้วถึงเวลาวันนั้นเราก็จะมาโทษกันว่าเฮ้ยทำไมเรา บ้านเราทำไมถึงไม่รู้เรื่อง นะครับแล้วเราก็จะมาโทษกันเองนะครับก็ก็อยากจะฝากเรื่องการประชาสัมพันธ์เนี่ยครับ
ค่ะดรสายสุรีและนายศักดิ์ชัยก็ได้พูดถึงปัญหาของเยาวชนและการส่งเสริมการเรียนการสอนไปแล้วนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะไปชมห้องเรียนอาเซียนแล้วไปชมการสอนของครูโรงเรียนวัดช่องนนทรีด้วยรวมไปถึงไปฟังเสียงของประชาชนทั่วไปกันค่ะว่าเขารู้จักคำว่าอาเซียนหรือเปล่าช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
ถ้าเรามีจิตอาสาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราทำด้วยความจริงใจ ทำไปแล้วไม่เดือดร้อนใครทำไปแล้วสังคมนะครับ ตอบรับในทางบวกก็คือทำแล้วมันเป็นมรรคเป็นผลของประเทศอะไรก็ได้อะ
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน
อันนี้เป็นห้องสำหรับ
อ่า
เรียนรู้อาเซียนโดยตรงเลย
ให้เด็กให้เด็กเข้ามาเรียนในห้องนี้
ธงชาติเนี่ย จะมีทุกห้องเลยใช่ไหม
ทุกห้อง ทุกห้อง กัมพูชา อันนี้ก็เด็กก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศกัมพูชา มีทุกประเทศนะสิงคโปร์ อินโดนีเซียอย่างเงี้ยเป็นต้น จะมีหนังสือให้เด็กค้นคว้า
ป้ายโปสเตอร์ข้างบนเนี่ยตั้งทุกประเทศเนี่ยกทมให้มาแล้ว
ไม่ใช่ครับสำหรับโปสเตอร์ของแต่ละประเทศเนี่ยทางโรงเรียนใช้งบประมาณจัดซื้อเองครับ
กับตั้งแต่กัมพูชาเลย
นะทุกประเทศ นะทางโรงเรียนก็ก็จัดซื้อ
อ๋อ
นะครับด้วยงบประมาณของทางโรงเรียน
อ๋อเป็นเป็นแนวนโยบายของเราเองทั้งสิ้นเลย
ครับครับ เป็นนโยบายของทางโรงเรียนวัดช่องนนทรี
ครับ
นะครับที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับแต่ละประเทศเนี่ยให้ลึกซึ้ง
Afternoon, how are you? Ah, everyone look at this. Ah, remember last time we learned about classroom. Okay, repeat after me. Classroom. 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 Stand up, please. What's this?
Ruler.
ถ้ามันคือความคิดฉัน Ruler. It's a
It's a ruler.
Very good.
It's a pencil.
อ่าถูกไหมคะ
Yes.
โอเค big
What is Eraser.
What's that?
It is
What's that?
It is a dog.
Ah, it's a door.
Joe.
จากการเรียนการสอนของครูโรงเรียนวัดช่องนนทรีนะคะคุณผู้ชมก็ได้ชมกันไปแล้วว่า ทางโรงเรียนนี้เขาได้มีการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ประตูอาเซียนแล้ว เนื่องจากว่าทางโรงเรียนนี้ได้มีการจัดห้องไว้สำหรับศึกษาเรื่องอาเซียนโดยเฉพาะ แล้วก็มีการสอนภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเพิ่มขึ้นให้กับนักเรียนด้วยค่ะ ในส่วนของประชาชนกับผู้ปกครองนั้นจะรู้ไหมว่าคำว่าอาเซียนนั้นคืออะไร และมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงประชาชนกันค่ะ ค่ะ คุณคะทราบคำว่าอาเซียนไหมคะ
อ๋อไม่ทราบค่ะ
ค่ะ แล้วที่ไม่ทราบเนี่ยเพราะอะไรคะ
เพราะว่าสื่อแบบออกทางทีวีไม่ค่อยได้แบบแจ่มชัดมาก แล้วก็แบบว่าบางทีก็ ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยแบบว่าบอกมาตรงๆเต็มๆว่าให้เด็ก ๆ เข้าใจทุกวันนี้ลูกๆก็ยังถามก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลยคืออะไร
ค่ะ ทราบคำว่าอาเซียนไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ที่ไม่ทราบเพราะว่าอะไรคะ
เพราะสื่อโฆษณาน้อยเกินไปทำให้รู้น้อย
พี่รู้จักคำว่าอาเซียนไหมคะ
จะได้ยินไม่รู้คือหน่วยงานอะไร ก็คือเคยเคยได้ยินอาเซียนแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นหน่วยงานอะไรอะไรเงี้ย
รู้จักครับ รู้จักแต่ชื่อครับ แต่ว่าความหมายในลึกซึ้งนี่คือยังไม่ค่อยเข้าใจ
ค่ะคุณหมอคะอยากจะขอถามเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนหน่อยอะค่ะ คำเดียวค่ะ เดี๋ยวก็รู้จักอาเซียน
ไม่ไม่ดีกว่าตอบไม่ไม่ค่อยได้
ค่ะพี่รู้จักคำว่าอาเซียนปะคะ
ไม่รู้เลยครับ
รู้จักค่ะ เคยได้ยิน แต่เราก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรเหมือนกัน
ครับอาเซียนคือกลุ่มความร่วมมือของประเทศ ใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ จะร่วมมือกันทางเศรษฐกิจทาง ทางการ ร่วมมือทางด้านต่างๆครับ จะเปิดเปิดให้ร่วมมือกันเพื่อรวมเป็นปึกแผ่นเป็นประชาคมอาเซียน
ปัจจุบันนี้ ประชาชนหลาย ๆ ท่าน บางท่านไม่ทราบเลยอาเซียนคืออะไรเนี่ยคิดว่าการประชาสัมพันธ์ของภาครัฐเนี่ยน้อยไปไหม
ของภาครัฐน้อยครับ ที่ทราบข่าวทราบข่าวจากภาคเอกชนมากกว่าทางทางสื่อมวลชนมากกว่า
คิดว่าทางรัฐน่าจะมีแผนการประชาสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ไหมครับ
น่าจะมีน่าจะมากกว่านี้ครับ น่าจะให้เป็นรูปธรรมครับ
รู้จักคำว่าอาเซียนไหมจ๊ะ
พอรู้จักบ้างครับ
เป็นยังไงจ๊ะ
อาเซียนคือสมาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก่อตั้งมาครั้งแรกเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์แล้วก็ ภายหลัง ปรับเปลี่ยนเอามาเป็นเพื่อการค้าและการปกครองในกลุ่มอาเซียนนะครับ
ก็เป็นการรวมตัวของประชาคมอาเซียนของทั้งหมดสิบประเทศนะครับ เกี่ยวกับว่าการที่เราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างประเทศของเราแล้วก็เรียนรู้ของเขาว่าแต่ละประเทศที่เรารวมกลุ่มกันเป็นยังไงบ้าง
คิดว่าประเทศไทยเรา จะก้าวไปสู่ประตูอาเซียน
ตอนนี้ผมว่ายังช้าอยู่เพราะว่าในด้านของภาษายังล้าหลังกว่าประเทศอื่น
ทราบคำว่าอาเซียนไหมคะ
ทราบค่ะ อาเซียนคือการรวมกลุ่มของประเทศอาเซียน ตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อร่วมมือกันทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะแล้วน้องทราบเรื่องอาเซียนมาจากไหนคะ
จากครูค่ะครูสอน
แล้วที่โรงเรียนน้องนี่มีการติดธงมีอะไรอย่างนี้ปะคะ
มีค่ะติดธงเต็มเลยค่ะตรงรูทางเข้าโรงเรียนก็มีเต็มเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็ได้เห็นโรงเรียนวัดช่องนนทรีเขามีการตื่นตัวและเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะคะแต่สำหรับบางโรงเรียนค่ะก็ยังไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้เหมือนกับโรงเรียนวัดช่องนนทรีเลยตลอดจนรัฐบาลเองก็ยังขาดการประชาสัมพันธ์ในเรื่องอาเซียนอยู่ซึ่งทางรายการของเราก็ได้ไปฟังเสียงของประชาชนทั่วไปหลายท่านค่ะบอกว่าอยากให้รัฐบาลนั้นมีการโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ในเรื่องอาเซียนให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปนั้นได้ทราบว่าอาเซียนนั้นคืออะไรและอาเซียนนั้นมีประโยชน์อย่างไรกับประเทศไทยของเราค่ะแต่ที่น่าเสียดายค่ะคุณผู้ชมวันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวร้องเรียนหรืออยากจะติชมรายการหรืออยากจะให้ทางรายการของเรานั้นนำเสนอเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคมก็ให้ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ทางรายการของเราก็ยินดีที่จะนำเสนอตามทุกเรื่องทุกเสียงของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามาวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในตอนหน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ